ครับพี่น้องครับวันนี้มีทิปดีๆมาบอกครับ ใครที่ตัดหญ้าหน้าบ้านแล้วมันไม่ สะอาดนะครับ เพราะว่า <coughs> มันเป็นใบกลมนะฮะแล้วใบที่ตัดหญ้ามันไม่มี นะครับ แต่ถ้าคุณมีตัวนี้ครับนี่ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ซื้อแค่ เอ็นนะครับเอ็นมานะครับ เอามาใส่ตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับ ใส่ก็ ใบเนี่ยมันจะเป็นรูอยู่แล้วนะครับพี่น้องก็เอามาใส่นะครับตัดหญ้ามันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ มันก็จะตัดสะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวเนี้ยมันก็จะโดนหินโดนต้นไม้โดนเนี่ย มันก็จะทำให้ตัดลำบากนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวนี้นะครับนี่ สองเส้นนะครับนี่ <coughs> เครื่องตัดหญ้ามีรูอยู่แล้วนะครับ ก็เอาใส่ข้างล่างนะครับใส่ข้างล่าง ใส่ข้างล่างนะครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้องใส่สองเส้นนะครับนี่สองเส้นข้างล่าง จะใส่ตรงนี้นะครับ ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปตัด กันเลยครับผม นะครับ